สวัสดีครับ ผมชื่อสุเมธเป็นนิรันดรนะครับ ชื่อเล่นชื่อบอมครับ อายุ 23 ปีครับ ครับ งาน Business Development นะครับ ก็เป็นงานที่ต้องติดต่อพูดคุย แล้วก็หาโอกาสให้กับทางธุรกิจ ทั้งประชุมกับทางทีม แล้วก็ประชุมกับทางลูกค้า วิเคราะห์ข้อมูล แล้วก็ทำเป็น Research เพื่อหาทางออกที่ดีที่สุดให้กับธุรกิจครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อโค้ชวุฒินีทองแก้วค่ะ อายุ 22 ปีค่ะ ตอนนี้ก็เพิ่งเรียนจบมาค่ะ ก็กำลังหางานประจำทำอยู่ จริงๆเราก็อยากทำงานด้าน PR สาย Entertainment ค่ะ เพราะว่าอยากทำงานกับคน แล้วก็อยากใช้ทักษะด้านการสื่อสารที่ตัวเองถนัดให้เป็นประโยชน์ค่ะ การแต่งตัวแบบพนักงานออฟฟิศเหรอคะเขาคิดว่าอาจจะดู น่าเบื่อนิดนึง เพราะว่ามันค่อนข้างจะเป็นทางการ แล้วก็อาจจะทำให้เราดูมีอายุอะค่ะ
น้องผู้ชาย
อืม
นะใส่กางเกงยีนตัวหลวมๆนะคะแล้วก็เสื้อเชิ้ตลายสก๊อตอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ ครับ ครับเป็นเด็กผู้ชายมากๆครับผู้หญิงก็มาเป็นแบบสเวตเตอร์มีระบายกระโปรงบานเชียร์นะครับดีที่ว่า2คนนี้นะครับหน้าตาน่ารักอยู่แล้วครับแต่เสื้อผ้าที่ดีที่เหมาะสมนะครับจะทำให้บุคลิกแล้วก็ความเป็น
อ่า ใช่ นะ
professional เนี่ยมีมากขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะทำยังไงกันดี
ปกติแต่งตัวง่ายๆครับ อย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับ ก็คือเป็นเสื้อยืดกับกางเกงยีนได้เลย
น้องบอมเขาทำงานเป็นคล้ายๆกับเป็น distributor ของเกม ฉะนั้นเนี่ยคนที่เขาได้เจอบ่อยๆเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ใช่คนที่เป็นทางการมาก ก็จะเป็นคนที่ทำเกมแล้วก็เป็นเพื่อนในออฟฟิศอะไรเงี้ยครับ จริงๆแล้วเนี่ยในความเป็น Young Professional ของเราเนี่ยครับมันไม่จำเป็นต้องใส่เสื้อผ้าที่ดูมืดทึมขรึมเป็นทางการเสมอไปนะครับ เพียงแค่เราเลือกใช้คู่สีที่ถูกต้อง แล้วก็คู่สีที่เข้ากันได้ อย่างเช่น คู่สีสีน้ำเงินเข้ม สีกรมท่ากับสีกากีนี่เป็นคู่สีคลาสสิกที่เราสามารถใส่เมื่อไหร่ก็ได้ เราก็เติมลูกเล่นเข้าไปด้วยการใส่ Pocket Square สีขาวรับกับเสื้อเชิ้ตแล้วก็เติมไปอีกนิดนึงคือตัวแว่นตาที่ใส่เป็น accessories ประดับเป็นแว่นตาทรงวินเทจทรงกลม ซึ่งแค่นี้เองครับก็สามารถทำให้ได้ลุคที่มีทั้งความ professional มีความเด็กคือ young นะครับแล้วก็มีความสนุกสนานซึ่งเป็น attitude ประจำตัวของน้องบอมที่อินกับเกม แล้วก็ต้องการจะนำเสนอส่วนนี้ให้กับลูกค้า
ปกติสไตล์การแต่งตัวก็จะเป็นแบบว่า casual ง่ายๆ สบายๆ ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็กำลังหางานประจำทำอยู่ ก็เลยไม่ได้แต่งตัวที่เป็นทางการมากนักค่ะ
น้องโค้ชนะครับด้วยความที่น้องเขาเป็นคนที่รูปร่างดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีความสดใส เพราะว่าเพิ่งจะเรียนจบมาแล้วกำลังหางานเนี่ยเราก็เลยไม่อยากจะทำให้ลุคของน้องเนี่ยดูโตจนเกินไป ผมก็เลยเลือกให้เป็นชุดเดรสที่ น่าจะเป็นคอลเลกชันหลักของ G2000 ในคอลเลกชันนี้นะครับก็คือเป็น key piece ที่มีลายปริ้นเพียงชุด silhouette ง่ายๆ ชุดที่แบบมีรูปทรงง่ายๆเนี่ยดูน่าสนใจมากขึ้นด้วยรายละเอียดของลายพิมพ์นะครับแล้วเราก็ทับไปด้วย เสื้อ blazer ที่เป็นเนื้อเบาคือชีฟองทำให้ได้ความอ่อนหวานนะครับในลุค
ก็อย่างที่บอกคือว่าตอนแรกเนี่ยคนมองว่าการแต่งตัวแบบพนักงานออฟฟิศเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นทางการ แล้วก็ดูมีอายุนิดนึงค่ะ แต่พอวันนี้ก็ได้มาร่วมโปรเจกต์กับ G2000 แล้วก็ Dont Magazine ก็ทำให้เราเปลี่ยนทัศนคติมั่นใจมากขึ้น แล้วก็การแต่งตัวของเราเนี่ยก็ดู professional แต่ก็ยังคงความเป็นวัยรุ่นด้วยอะค่ะ
ครับวันนี้สนุกมากเลยครับ แล้วก็ชอบการแต่งตัวที่ดูพัฒนาบุคลิกภาพให้ดีมากขึ้นด้วย เราสามารถทำให้มันแตกต่างได้ โดยการดึงเอา attitude ของเราออกมา สร้างเป็น Style ของเราเอง แล้วก็เพิ่มความเป็น professional เข้าไปด้วยครับ